คุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ บรรยากาศตรงนี้เราเนาะ เฮ็ดไปครับผม <coughs> คนงานช่วงนี้หายาก ราคายางกะรู้สึกว่าจะโอเคครับผม ก็เลยต้องได้เฮ็ดเอาเองเบิด บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ กับต้นไม้ใหญ่ที่โดดเดี่ยวเอาในฮั้วในสวนครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ กับต้นไม้ใหญ่ที่โดดเดี่ยวเอาในฮั้วในสวนครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ กับบรรยากาศในฮั้วในสวนตรงนี้ครับผม เบิ่งครับผม มาขุดหลุมยางนะครับเนาะ แล้วก็จะได้ปลูกต่อ ผู้ใดสนใจที่อยากจะปลูกยางก็มาเด้อครับเด้อ ปลูกได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ปุ้นครับ อากาศเก็บภาพบรรยากาศในท้องไร่ท้องสวนมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องของเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ที่อยากชมวิวธรรมชาตินะครับเนาะ จุดเริ่มต้นของการ ครับผม นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ กับบรรยากาศในฮั้วในสวนตรงนี้ครับผม เบิ่งครับผม ปลูกยางนะครับเนาะ เฮากะปลูกแบบนี้แหละครับผม ตอนแรกว่าจะไถ มันไถบ่ได้ครับผม เพราะว่ารากยางมันเยอะเกินไปครับเนาะ รถไถเฮาบ่แม่นรถไถใหญ่ ก็อาจจะได้ร้อยละร้อยอย่างเดียวก็คือขุดหลุมครับ ขุดหลุมปลูกเลยนะครับเนาะ ครับ เอาบรรยากาศในสวนยางนะครับเนาะ สวนยางแต่ยังบ่ทันได้ปลูกยางนะครับเด้อ เพิ่งตัดไป บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ กับต้นไม้ใหญ่ที่โดดเดี่ยวเอาในฮั้วในสวนครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศตอนปีเริ่มต้นว่าเป็นจังไดนะครับเนาะ นี่นะครับผม ครับ ภาพบรรยากาศในสวนแปลงนี้ให้ดูครับผม ผมปาบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พุ้นครับผม เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งครับ มื้อนี้ไปหารถขุดหลุมครับผม มาเพื่อที่จะ ครับผม นี่ครับ ปลูกยางนะครับเนาะ เฮากะปลูกแบบนี้แหละครับผม ตอนแรกว่าจะไถ มันไถบ่ได้ครับผม เพราะว่ารากยางมันเยอะเกินไปครับเนาะ รถไถเฮาบ่แม่นรถไถใหญ่ ก็อาจจะได้ ขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับ ถ้าจังใดก็ได้เนาะครับเนาะ เตรียมตัวครับผม ปาบหญ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะไถ แต่ไม่ไถนะครับเนาะ ก็เลยต้องสิ ผมปาบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พุ้นครับผม เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งครับ มื้อนี้ไปหารถขุดหลุมครับผม มาเพื่อที่จะ มันก็บ่ได้ดอกนะครับเนาะ ก็เลยต้องได้เฮ็ดเอาครับเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็สำเร็จครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ กับบรรยากาศในฮั้วในสวนตรงนี้ครับผม เบิ่งครับผม อีกมุมหนึ่งครับผม ครับผม บรรยากาศตรงนี้เนาะครับเนาะ ในสวนนะครับผม นี่ครับ ปีนี้ได้ส่ำนี้นะครับเนาะ เอาร้อยละ เหลืออย่างเดียวก็คือขุดหลุมครับ ขุดหลุมปลูกเลยนะครับเนาะ นะครับ เอาบรรยากาศในสวนยางนะครับเนาะ สวนยางแต่ยังบ่ทันได้ปลูกยางนะครับเด้อ เพิ่งตัดไป ครับผม นี่ครับ แค่ส่ำนี้นะครับเนาะ ก็เลยต้องจำเป็น ก็เลยต้องฉีดยาเอานะครับเนาะ ฉีดยาแล้วก็ปลูกได้คือเก่านะครับผม ครับ ตรงนี้ก็มีต้นยางเยอะแยะเลยครับ ต้นยาง บรรยากาศตรงนี้นะครับเนาะ เฮ็ดไปครับผม <coughs> คนงานช่วงนี้หายาก ราคายางก็รู้สึกว่าจะโอเคครับผม ก็เลยต้องได้เฮ็ดเอาเองเบิด บรรยากาศตอนปีเริ่มต้นว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่นะครับผม ผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พุ้นครับผม เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งครับ มื้อนี้ไปหารถขุดหลุมครับผม มาเพื่อที่จะ ครับผม นี่ครับ ลุล่วงไปได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเนาะ นี่วิถีของชาวสวนครับผม เพิ่นกะนี่ครับ บนต้นยาง ไม่ใช่ต้นยาง แตกต่างนะครับเนาะ ความแตกต่างตรงนี้ครับผม เตรียมตัวครับผม ปราบหญ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะไถ แต่ไม่ไถนะครับเนาะ ก็เลยต้องสิลุล่วงไปได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเนาะ นี่วิถีของชาวสวนครับผม เพิ่นกะปีที่แล้วนะครับเนาะ เอาบรรยากาศตอนนี้มาให้เบิ่งครับผม กะครับผม ผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โดยที่หาผลงาน ครับผม นี่ครับ ผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พุ้นครับผม เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งครับ มื้อนี้ไปหารถขุดหลุมครับผม มาเพื่อที่จะ อีกมุมหนึ่งครับผม ครับผม บรรยากาศตรงนี้เนาะครับเนาะ ในสวนเนาะผม นี่ครับ ปีนี้ได้ส่ำนี้นะครับเนาะ เอาปลูกยางนะครับเนาะ เฮากะปลูกแบบนี้แหละครับผม ตอนแรกว่าจะไถ มันไถบ่ได้ครับผม เพราะว่ารากยางมันเยอะเกินไปครับเนาะ รถไถเฮาบ่แม่นรถไถใหญ่ ก็อาจจะได้ปลูกยางนะครับเนาะ เฮากะปลูกแบบนี้แหละครับผม ตอนแรกว่าจะไถ มันไถบ่ได้ครับผม เพราะว่ารากยางมันเยอะเกินไปครับเนาะ รถไถเฮาบ่แม่นรถไถใหญ่ ก็อาจจะได้นี่ครับ บนต้นยาง ไม่ใช่ต้นยาง แตกต่างนะครับเนาะ ความแตกต่างตรงนี้ครับผม บรรยากาศตอนปีเริ่มต้นว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่นะครับผม ครับ ภาพบรรยากาศในสวนแปลงนี้ให้ดูครับผม ฉีดยาเอาเนาะครับเนาะฉีดยาแล้วก็จะปลูกยางไหมนะครับเนาะ ต้นนี้ก็ไม่ได้ปลูกดอกมันเกิดเองนะครับเนาะกันนี้ก็ ครับผมก็หาหญ้าไปเป็นที่เรียบอากาศเทภาพบรรยากาศในท้องไร่ท้องสวนมาฝาก เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเราทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่อยากชมวิวธรรมชาตินะครับเนาะจุดเริ่มต้นของการ ฉีดยาเอาเนาะครับเนาะฉีดยาแล้วก็จะปลูกยางไหมนะครับเนาะต้นนี้ก็ไม่ได้ปลูกดอกมันเกิดเองนะครับเนาะกันนี้ก็ ครับผมก็หาหญ้าไปเป็นที่เรียบ ลุล่วงไปได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเนาะนี่วิธีเท่า วิธีของ ชาวสวนครับผมเพิ่นกะปีที่แล้วนะครับเนาะ บรรยากาศตอนนี้มาให้เบิ่งครับผมกะ ครับผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโดยที่ หาผลงานแค่ซ้ำนี้นะครับเนาะก็เลยต้องจำเป็นก็เลยต้อง ฉีดยาเอานะครับเนาะฉีดยาแล้วก็ปลูกได้คือเก่านะครับผม ครับตรงนี้ก็มีต้นยางเยอะแยะเลยครับต้นยาง เตรียมตัวครับผม ปราบหญ้าเรียบร้อยแล้วตอนแรกว่าจะไถแต่ไม่ไถ นะครับเนาะก็เลย ต้องบรรยากาศตรงนี้เราเนาะเฮ็ดไปครับผม <coughs> คนงานช่วงนี้หายางราคายางกะรู้สึกว่าจะโอเคครับผม ก็เลยต้อง ได้เฮ็ดเอาเองเบิดเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะกับบรรยากาศในหัวในสวนตรงนี้ครับผมเบิ่ง ครับผม ร้อยละร้อยอย่างเดียวก็คือขุดหลุมครับขุดหลุมปลูกเลยนะครับเนาะ ครับเอาบรรยากาศในสวนยางนะครับเนาะสวนยางแต่ยังบ่ทันได้ปลูกยางนะครับได้เพิ่งตัดไปอากาศเทภาพบรรยากาศในท้องไร่ท้องสวนมาฝาก เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของเราทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่อยากชมวิวธรรมชาตินะครับเนาะจุดเริ่มต้นของการ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะขอจบไปเพียง ส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับ บรรยากาศตอนปีเริ่มต้นว่าเป็นยังไงนะครับเนาะนี่นะครับผม นี่ครับต้นยางไม่ใช่ต้นยาง แตกต่างนะครับเนาะความแตกต่างตรงนี้ครับผมขอ เตรียมตัวครับผม ปราบหญ้าเรียบร้อยแล้วตอนแรกว่าจะไถแต่ไม่ไถ นะครับเนาะก็เลย ต้อง อีกมุมหนึ่งครับผม ครับผมบรรยากาศตรงนี้เนาะครับในสวนเนาะผมนี่ครับปีนี้ได้ซ้ำนี่นะครับเนาะเอาปีที่แล้วนะครับเนาะเอาบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งครับผมก็ ครับผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โดยที่ หาผลงานผมปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพุ่นครับผมเดี๋ยวแผนกล้องให้เบิ่งครับมื้อนี้ไปหา รถขุด หลุมครับผมมาเพื่อที่จะ ครับผมนี่ครับ มาขุดหลุม ยางนะครับเนาะ แล้วก็จะได้ปลูกต่อ ผู้ใดสนใจที่อยากจะปลูกยางก็มาเด้อครับเด้อ ปลูกได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ปุ้นครับ มาขุดหลุม ยางนะครับเนาะ แล้วก็จะได้ปลูกต่อ ผู้ใดสนใจที่อยากจะปลูกยางก็มาเด้อครับเด้อ ปลูกได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ปุ้นครับ ตรงนี้ครับ ต้นยาง ไม่ใช่ต้นยาง แตกต่างนะครับเนาะ ความแตกต่างตรงนี้ครับผม ครับ อีกมุมหนึ่งครับผม ครับผม บรรยากาศตรงนี้เนาะครับเนาะ ในสวนเนาะผม นี่ครับ ปีนี้ได้ซ้ำนี่นะครับเนาะ เอา เตรียมตัวครับผม ปาบหญ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะไถ แต่ไม่ไถนะครับเนาะ ก็เลย ต้องร้อยละ เหลืออย่างเดียวก็คือขุดหลุมครับ ขุดหลุมปลูกเลยนะครับเนาะ นะครับ เอาบรรยากาศในสวนยางนะครับเนาะ สวนยางแต่ยังบ่ทันได้ปลูกยางนะครับเด้อ เพิ่งตัดไปเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ กับบรรยากาศในฮั้วในสวนตรงนี้ครับผม เบิ่งครับผม ร้อยละ เหลืออย่างเดียวก็คือขุดหลุมครับ ขุดหลุมปลูกเลยนะครับเนาะ นะครับ เอาบรรยากาศในสวนยางนะครับเนาะ สวนยางแต่ยังบ่ทันได้ปลูกยางนะครับเด้อ เพิ่งตัดไป เตรียมตัวครับผม